ปีนี้เคยต่ำถึง สิบสอง องศานะครับ ปีที่แล้ว สิบเอ็ด นะครับ ปีนี้ สิบสอง ชมดอกไม้แห่งขุนเขานะครับ แล้วก็สุดหนาวกลางสยามขอเรียนเชิญนะครับ
นะคะท่านสิริภพนิยมเดชค่ะท่านนายกองค์การบริหารส่วน ปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำรินะคะท่านปิติธรรมธิติมนตรีค่ะ ของจังหวัดอุทัยธานีค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับ ก็เรียนท่านผู้กำกับนะครับท่านอังคาร อุทัยพันธ์นะครับท่านผอนะครับทตอยู่ในที่งานแห่งนี้นะครับก็ต้องนำเรียนอย่างนี้ครับว่าอุทัยธานีนะครับเป็นจังหวัดที่หนึ่งที่จังหวัดอุทัยธานีเนี่ย เป็นจุดเด่นเลยของอุทัยธานีนะครับท่านผู้ว่าก็เลยให้
แล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับท่านอากาศเชียงใหม่ที่อยู่ใกล้กรุงเทพ นะครับอากาศก็เย็น เคย
ให้ดีมากขึ้นนะครับมาช่วยส่งเสริมกันและกันในการทำงานนะครับในเรื่องของมิติเรื่องของทอของอุทัยธานีเนี่ยท่านได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยทำให้งานเนี่ยมันมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นงานหลักงานหนึ่งได้เนี่ยก็ต้องขอบคุณทางท่านนายกพเดชวิปีท่านท่านเป็นแม่งานหลักจริงๆนะครับและเป็นจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยเราควรจะมีการส่งเสริมท่านอย่างไรได้บ้างให้งานมันมีความประเด็นของทางจังหวัดอุทัยธานีที่ท่านได้ฝากมานะครับผมขออนุญาตอีกด้านแล้วกันนะครับในส่วนของนายอำเภอนะครับอีกหมวกหนึ่งนะครับซึ่งส่วนนี้อำเภอก็พอที่จะช่วยเหลือประสานงานได้นะครับและรวมถึงอำเภอก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่คอยประสานนะครับคอยที่จะเมตตานะครับที่จะช่วยในเรื่องของการรื้อฟื้นงานประเพณีของอำเภอหนองไผ่อย่างหนึ่งงานนั่นคือที่เห็นจากนายกทั้งหกแห่งของหนองไผ่อย่างนะครับแล้วก็เสนอขึ้นมา มาคุยคุยที่ส่งเสริมในส่วนของท้องถิ่นไปสู่ระดับจังหวัดที่ดูว่าใครจะมาร่วมงานกันได้กันนะครับผมก็ขออนุญาตกล่าวเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับ
เดชนะครับก็ลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตนะครับท่านนายกเผด็จนุ้ยปรี
ธรรมนิติมนตรีนะครับท่าน ที่ปรึกษาของสถาบันส่งเสริมและพัฒนา
บรรยากาศงานของจังหวัดอุทัยธานีที่ท่านได้มาก็ท่านแม่งานของเราอีกท่านหนึ่งนะครับท่าน
ต่อสุดท้ายค่ะ ค่ะผ่านทางเพจของทางแก่นมะกรูดด้วยนะคะ ที่จะได้ร่วมกันเผยแพร่ว่าบรรยาก
หลายหน่วยราชการด้วยกันนะครับ แล้วรวมถึงขอความร่วมมือหลายอย่างนะครับเรื่องเกี่ยวกับการ สัญจรในรถ